สวัสดีครับ พบกับช่างคิงคนโก้หัวไม่แดงไม่มีแรงทำงาน วันนี้นะครับ ช่างคิงจะพามาดูการรับวิธีรับ R R หก มาลงงานตัวนี้ อาร์ หก ทำ R คูณนะครับ มาดูกันเลย อ่า อันดับแรกครับ ขั้นตอนแรกก็คือตั้งเกจก่อน เราตั้งเกจก่อน ตั้งยังไง เรายึดจาก center punch นะครับ ยึดจาก center punch punch center เท่าไหร่ให้บวกลบกัน อันนี้เราทำ R เว้า R เว้า เราจะเอา center นี้มาลบกับ อาร์ หก มันจะได้ตั้งเกจไอ้ค่าที่เราตั้งเกจนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปตั้งเกจเสร็จแล้วนะครับ เปิดเครื่อง เราจะเซตแกน Y ก่อน แต่เบาๆ อ่าแกน Y เราเซตศูนย์ไว้ ไปที่แกน Y เราจะเซตศูนย์ไว้ครับปึ๊บ อ่า ได้ศูนย์แล้ว ต่อไป เราจะเซตแกน x มาดูกันเลยครับ ตัดหน้าหินให้เรียบก่อน อ่าโอเค แกน x เซตศูนย์เหมือนเดิม เห็นไหมครับ เซตศูนย์ปึ๊บ ทีนี้เราก็เดินแกน y เราต้องเดินให้ เข้าศูนย์เหมือนกันปึ๊บก่อนเราจะรับนะครับ ศูนย์ปึ๊บอ่า ได้แล้ว ทีนี้ หันมาตรงนี้เลยตากล้อง ทีนี้เราจะทำการรับเลยนะครับ รับนี้เราจะใช้หมุนอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราจะเซตที่แกน x หมุนลงถ้า อาร์ หก ก็คือป้อนลงที่หกมิล หกจุดศูนย์ศูนย์ อันนี้นำไปแล้ว อ่า พอได้สองแกนเสร็จแล้วเซตศูนย์ไว้แล้ว เราลูกค้ากำหนดไว้ให้ R หก เราก็เดินแกน Y ไปหกมิลปึ๊บเดินไปที่หกมิลนะครับ ปึ๊บ หกมิลเสร็จแล้วแกน X ทีนี้เวลาเราจะรับแกน X เราก็ต้องป้อนลงหกมิลเหมือนกัน จะได้ค่า R หก พอดีเลยอ่ามาดูการรับเลยครับ วิธีการรับ อย่างนี้เลย ป้อนให้ถึงหกมิลเลยนะครับ โอเค ปึ๊บ เสร็จแล้ว อ่าเราจะให้ดูหินที่เรารับได้อ่าดึงออกก่อนนะครับปึ๊บ เห็นไหมเห็นชัดไหมครับอ่าเห็นไหม เนี่ยได้ อาร์ หก แล้ว